เอาเลยครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะครับ อยู่กันใน Apex Legends กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็นี่เลยนะครับ Summer Sundown Sale เราก็จะมาจัดกันสัก หนึ่งร้อยยี่สิบ กล่องแล้วกันนะครับสำหรับสายสะสม แอร์ลูม แล้วเนี่ย เน้นไปที่การเปิดกล่องนะครับ skin ช่างมันแล้วนะครับ อันไหนก่อนเดพอเบาะก่อนแล้วกันครับ จัดไป ยี่สิบ ก่อนนะ คุ้มครับคุ้ม เฮ้ย โอ้โห กล่องแรกก็ทองเลยครับ โอ้โห เฟรม เฟรมจิบบอต้าครับ โอ้โห ทองมาอีกแล้วครับผม อ๋อ เป็นโวลครับ เฮ้ย นิวคาสเซิล โวล สวยงาม แต่ก็ไม่ได้ใช้ครับ <laughs> สองทองแล้วนะ อ่ะ ม่วงมาครับ โฮโล จัดไปครับ โฮโลตัวใหม่ด้วยนะครับ แอช ยังเหลืออีกเยอะให้ปลดครับ มาครับม่วง อีโมด อื้อหือ กีฬาสีของ ฮาวอกนะครับ สีเขียว อีทอง โอ้โห มันถี่เหลือเกิน โห
Uh, don't.
โอ้ย เฟรมอีกแล้ว เฟรมของฟิลนะครับ มาครับม่วง อีโมด โฮโล โฮโลสปุย โห ตัวนี้ยังขาดอีกเยอะนะครับ อ่ะ มามา ไม่ใช่โฮโลแหละ ขนาดนี้ เออ ถ้าโพสไปอีกหนึ่งครับ บัตรฮาวนะครับ ตัวที่ไม่มีก็ไม่ออกนะครับ ตัวที่มีก็ออกรัวๆนะครับ โอ้ ทองอีกแล้วครับ โอ้โห skin Peacekeeper ครับ จริงๆ Legendary มันการันตีที่ สามสิบ กล่องนะครับ แต่ผมนี่ <laughs> ไม่ต้องเกิน ห้า กล่องอะออกแล้วนะครับ มาครับม่วง Epic โอ้โห มันจะ holo ให้ได้เลยนะครับ แล้วก็เต็มแน่นเอียดเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับบัตรฮาวของเรา หมดไปแล้วนะครับ ยี่สิบ บวกกับ สอง กล่องที่เก็บไว้นะครับ เป็น ยี่สิบสอง กล่องนะครับ spoil นิดนึงสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมคิดว่า น่าจะครบ ห้าร้อย กล่องอีกรอบแล้วนะครับ ครั้งนี้ Heirloom Shard น่าจะออกนะครับ กับอีก หนึ่งร้อย กล่องที่เหลือเนี่ย ยังไงก็ออกแน่นอนนะครับ ไป ลุยกันเลย โอ้โห ผมบอกแล้วไม่ต้องถึง ห้า กล่องผมอะรอบนี้ โอ้โห เอ่อ skin Revenant นะครับ มีเยอะมากเลย สีของ skin ฮอลัสเนี่ยผมว่ามีทุกสีแล้วนะครับ นะ เออ ครบไปเลย มาครับม่วง พอแล้วนะ holo อะ เออ ท่าโพส ปั่นมีด อันเก่ามันเตะระเบิดนะครับ ก็ค่อยไปชั่งใจทีหลังแล้วกันนะ ว่าจะใส่อะไรดี นะครับ ม่วง โพสอีกหรือเปล่า โอ้โห กลับมาที่ holo อีกสักรอบครับ สองม่วงครับผม โอ้โห ซีด ซีดอา สอง holo โอ้แล้ว Legendary ผมเนี่ยเกินสิบกล่องไม่ออกแล้วนะครับ ชักติดขัดแล้วครับรอบนี้ อ่าแต่ก็ม่วงต่อครับ เออ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โห วาคิลี่เหรอ ใช้ท่าโพสแอนรูมแล้วไง โอ้โห นี่ครับ Angel Arrival นะครับ โอ้โห มาสักทีนะครับ สำหรับ Legendary และสิ่งที่ได้ แฮมล็อกครับ โอ้โห เฮมล็อก เฮมล็อก เฮ้ย อันเก่ามันสวยกว่านะครับ เออ เอา legend โดดมากับ ของขาวนะครับ โอ้ เฟรมอีกแล้ววันนี้ แมดแม็กกี้ครับ แต่ก็สวยดีนะ คือวันนี้ไม่เฟรมก็ skin นะครับ ไม่มี finisher เลยนะ โอเค หลุด spoil ครับผม มาแล้วทีในกล่องที่ประมาณ สี่สิบเก้า ห้าสิบ นะครับ สำหรับที่เปิดในวันนี้นะ ผมก็จะสะสมไปอีก เจ็ดสิบสาม กล่องนะครับ ในการ สะสม ห้าร้อย กล่องต่อไปนะครับ โอเค ไปซื้อก่อนครับ ก็ปลดเป็นมีดบังกันรอไปแล้วกันนะครับ ผมกะว่าจะปลดเรียงไปเรื่อยๆเลยนะครับ เพราะว่าเอาจริง แอร์ลูมที่ชอบเนี่ยก็คือปลดไปหมดแล้วนะครับ ที่เหลือคือแบบ อะไรก็ได้แล้วเลยนะครับนะ ก็ว่าจะ ปลดเรียงไปเลยแล้วกัน เพราะไงก็สะสมอยู่แล้วนะครับ อันนี้ดูท่าโพสหน่อยสิ อ่า ประมาณนี้นะ ครับ
Hope you're not afraid to get your hands dirty.
อันนี้ก็ intro clip นะครับ ไป
Hope you're not afraid.
ขอให้ ต่อไปไม่ต้องถึง ห้าร้อย กล่องอะออกมาเลยดีกว่านะครับ ม่วงมาครับผม โอ้โห ผมละท้อใจจริงๆนะครับ เออ ไอ้ก่อนหน้านี้นี่ อีโมททองมั่ง finisher มั่งนะครับ วันนี้ holo รัวๆเลยครับ ม่วงต่อเนื่องครับผม เอาท่าโพส นิวคาสเซิลนะครับ แต่ก็แบบ ก็เป็นตัวที่มีท่าโพสอยู่แล้วนะครับ เอาหูทองเลยอ่ะ ม่วงม่วงทอง โอ้โห แล้วก็เป็นอะไรไปบ่ได้เลย โห วันนี้ทองมา legendary มาต้องเฟรมเท่านั้นเหรอเนี่ย โอ้ย ไปครับดิ้งรัวไป นั่นไงจริงด้วย epic ครับ แล้วจะเป็นอะไรไปไม่ได้ โอ้ย ต้องพูดแบบนี้นะ holo จะไม่ออก โอเค โมเช็คมาครับ ม่วงมา และจะเป็นอะไรไปไม่ได้ เฮ้ย มันแอบฟังเราจริงๆ หลายคลิปและหลายคลิปแล้วนะครับ โอ้แต่นี้ อันนี้กิมมิคจริงๆ มันคือ legend หลายๆตัวนะครับ ถ้า pose อะเอามาวางต่อกันอะมันจะเป็นภาพเดียวกันเหมือนเราเอาจอหลายๆจอมาต่อ ให้มันกลายเป็นจอเดียวอะนะครับ เออ มันกิมมิคมันคืออย่างนั้นนะครับ มันเลยทำให้แบบ พอมันมาเป็นตัวเดียวแล้วมันเกะกะเลอะเทอะไปหมดนะครับเนี่ย คือถ้าเป็นมีตัวอื่นด้วยเนี่ย ไอตัวเนี้ยมันจะเดินไปในหลายๆจอของ Legend นะครับ สมมุติวาง ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็นสี่ตัวนะ เนี่ยมันก็จะเดินผ่าน Legend ทั้งสี่ตัวไปเลยนะครับ นั่นคือกิมมิคของมัน เอาและจะเป็นอะไรไปไม่ได้ <laughs> ไม่ได้ผล เศร้า และจะเป็นอะไรไปไม่ได้จริงๆครับ อันนี้คือจริงๆก็คือ holo นั่นเองนะครับ ออกเทนนะ อ้าว ม่วงครับ ชาม อ่า Legendary มาแล้วครับ เป็น ฟินิช emote เฮ้ย แต่ก็ได้อยู่ครับ ออกเทน ผมไม่มี emote ระดับแบบ epic ขึ้นไปเลยนะครับ ในรอบนี้ได้แบบ Legendary ไปเลย เอ้า มีนี่ว่า มี epic อยู่นะ เออ ไปเรื่อยอะผม มาครับ epic Crafting นะครับ โอ้โห กะให้ปลด แอร์ลูม รอบหน้านี่ ชิวๆกันเลยทีเดียวนะครับ เอา Legend โอ้ย ติดติดกันเลยครับ เป็น skin นะครับ แมดแม็กกี้ เรียบเรียบครับ เรียบเรียบ เรียบเรียบและไม่หรู เรียบเรียบแต่ไม่หรู เออ ยังไง ม่วงครับ crafting อีกแล้ว คือไม่เหลืออะไรแล้วไหม crafting อีกหรือเปล่า ไม่ใช่นะครับ ทักอะไรมันจะไม่ได้อย่างนั้นนะครับ ก็เป็นกีฬาสีของ แอช นะครับ สีส้ม อีกแล้วครับ epic emote สิ อย่างนั้น อ่ะ ก็เลี้ยงอาหารหนูนะครับ แต่ผมมี emote ทองแล้วอะดิ สำหรับ แอช นะครับ emote มา เฮ้ย อย่าไปขอ emote นั่นไง ไปขอทำไม เออ โอ้โห แต่คริปโตผมยังไม่มี emote ระดับ epic ขึ้นไปเลยนะครับ holo มา holo holo จงมา โอเค ไปได้ skin นะครับ Holo ตามคำเรียกร้อง ฮึ่มฮึ่มฮึ่มเต็มแล้วเรียบร้อยนะครับ holo วัสัน อ่ะ ไม่ขออะไรแล้ว อะไรจะมาก็มา โอ้โห ในใจนะ คิดว่าเป็น finisher นะครับ อา นายนายแบบ คาวบอยนิดนึง เออ เนี่ย Rule of Law อืม นี่แหละครับ ไม่ต้องพูดอะไร อยากให้อะไรให้มาเลย นายเลือกให้เรานี่ <laughs> กระตุกมาสองทองครับ สองทอง finisher ยังไม่ออกอะครับ นะ อ่ะ skin Devotion ครับ โอ้โห กระตุกเหลือเกิน โห นี่ legendary แล้วหรอเนี่ย เฟรมนะครับ นะ คอนเซปต์ของการเปิดกล่องรอบนี้คือเฟรมนะครับ นะ อยากให้อะไรเรา อ่า อยากให้ charm เรานะครับ โอเค มีแล้วปะเนี่ย เหมือนจะมีแล้วนะครับ แต่ว่ามันอาจจะแบบตุกติกเปลี่ยนนู่นนี่นั่นนิดหน่อย เปลี่ยนชื่ออะไรเงี้ยให้เรานะครับ เออ ก็เลยยังไม่ซ้ำนะ เอาเลยครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับ สำหรับการเปิดกล่องในครั้งนี้นะครับ ผลประกอบการก็คือ หนึ่ง แอร์ลูม ศูนย์ Finisher นะครับ นะ แล้วก็ แล้วก็เฟรมอีกประมาณ สี่ห้า เฟรมนะครับ เฟรมทองนะครับ อ่า แล้วก็ holo อีกบานเบอร์เลยนะครับ นะ นี่คือผลประกอบการในรอบนี้นะครับ ไงก็ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามดูจนจบแล้วกันนะครับ ส่วนนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ